สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะออกเดินทางไปที่ชุมชนบ้านสำราญค่ะ
ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนา ต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน คือทอดขวัญใจคนจน ที่เคยปีนต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกลาย พี่ยังจำได้ใต้ต้นกระโดน สัญญา อยู่ข้างกองโพนน้ำตาจะหล่นคิดถึงคนรักเดิม ไปใส่ นอนวลน้องลา เจ้าบ่มาสัญญาเพิ่มเติม ดอกจานบานกลางทุ่งเดิม ที่เราเคยเริ่มสบตาสัมพันธ์ รำพันให้หัวใจคนเก่ารำพันให้หัวใจคนเก่าเลยมานั่งโศกเศร้าคอยเจ้าอยู่นาเลี้ยวขึ้นฟ้าที่ฟ้าเห็นเวียนหมุนหัวใจเคย
อืม
เดินไป
บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแม่นบ่จ๊ะ
บ่ ก็ซื้อ พี่น้องเอาให้
อืม ก็เฮ็ดบ่ไหวแล้วเนาะก็เจ็บหลังเจ็บเอว
จะยังอยู่กุ๊กอยู่เฮือนก็ยังลมลุกลมนอน
อืม
เมื่อยก็ย้อน
จังใดหัวใจห้อยแห่งเฮ็ดจังใดหัวใจห้อยแห่งเห็นดอกจันสีแดงยามเศร้ายามคำคิดถึงคำห้วยเบาของเจ้าสู้ยาม เจ้าบอกย้ำว่าถึงหักถึงห่วงเก็บดอกจานเป็นพวกมาใส่มือ
ชื่อจริงชื่อหยังจ๊ะ
ปากกาลายงาม
อายุจักปีละจ๊ะ
49
49 ปี เฮ็ดอาชีพนี้มาโดนแล้วบ่จ๊ะ
เจ้าเฮ็ดตั้งแต่น้อยพุ่นละค่ะเนาะ เฮ็ดนานเลย
ต้นทุนสูงบ่จ๊ะ
140สูงเนี่ยกันนี่ก็40แหละแค่กงนะ นี่ไหนก็ซื้อโล30
มีเคล็ดลับอิหยังบ่จ๊ะที่เฮ็ดให้สุขภาพแข็งแรง
ออกกำลังกายเลยย่างเอาเลยแม่ลองเถอะ
นี่ไป เต้นแอโรบิกเต้นบ่ป่ะ
บ่
ตอนเช้ามาจูงมาไปเยี่ยว
แต่อยู่พุ่นเต้นแต่อยู่นี่บ่ได้เต้น
ตื่นเช้ามาจูงมาไปเยี่ยวออกกำลัง
เออจึงมาวิ่งแหละถึงเช้ามาแค่นั้นละมะ
ป้า
กับข้าวกับน้ำอะจ้ะอาหารมีอาหารเสริมบ่จ้ะหรือว่ากินอาหารพื้นบ้านเรา
มี อาหารก็พวกผลไม้ผลแรงอะไร
อ๋อ
ไปอีกจักรอบไปเลย
สับปะรดเงาะ มะม่วงอะไร แค่นั้นเลยในบ้านตอนเย็นมันก็กินนมเลยเนาะ
กินนม
ได้กินน้ำผลไม้อิหยังนำเพิ่นบ่จ้ะ
กินน้ำผลไม้
ที่เขาโฆษณากันน่ะจ้ะ
กินน้ำไอ้ เดี๋ยวให้เบิ่ง
ว่ารู้จักชื่อ
มันแล้วก็สั่งมา นมแล้วก็กินนมมันนี่เลยนี่
น้ำยางไก่
น้ำผลไม้น้ำทับทิม
น้ำทับทิม น้ำผลไม้
บ้านหนูก็กินนะ มันกินกระเบียน
ขวดจักบาท
สั่งมาสักตัวขวดละ300 300กว่าถ้าสั่งเขารวม3 ขวดครับพี่ลดถ้าสั่งเป็นขวดมันก็ตก400เกือบ500
กินได้มันเป็นอย่าง
สุขภาพ
มอบดอกไม้ให้หัวใจซึ่งกัน เก็บดอกจานมันในสัญญา จักรจันเรไรร้องมาควายน้อยกลางนาจ้องเป็น พยาน คำหวานคือรักบริสุทธิ์แล้วมาสะดุดหยุดลงตรงนั้น ปีนี้กลางทุ่งดอกจาน ที่มารำพันเดียวได้ไร แฟน เจ้าดอกจานเคยบานกลางทุ่ง
กิจกรรมของคุณยาย
ไปบานในทุ่งเสียแล้ว
เมาส์เหยียบออกไม่เห็นคุณยาย
เป็นกิจกรรมยามว่าง
เออเวลาว่าง
activity
เวลาว่าง
จึกจะดุ้ง
เขาเรียกอะไรนะ
จึกจะดุ้ง
ห้องยกยอ
ยกยอยกยอ
เพิ่นว่ายกยอไปตะลุงหยังของตัว
จะลุ่งบัดเองจะลุ่งคือกัน
วันนี้ยายมาตั้งแต่ตอนไหนคะ
9 โมง
9 โมง
ไหนคะคุณยาย
ยายมาตั้งแต่ 9 โมง
โชว์หน่อยค่ะคุณยายปลาที่ได้
เอาแม่รีบถ่ายเวลาแล้ว
ยายมาแล้ว
ไหน
โชว์หน่อยค่ะคุณยาย
เอาสูไม่หยังนั่น พญานาค
ยายโชว์ใหม่นะคะ
คุณยายคะยกปลาขึ้นนิดนึงค่ะ ดูแลสุขภาพยังไงบ้างคะมี
คุณยายเจ็บป่วยอะไรไหม
กลายเป็นกุหลาบประดับใจผู้ใดนอทิ้งคนมอสอ รอข้างกลางนา เที่ยวมาท่าสัญญามองเก่ายังคอยท่าสัญญามองเก่าเห็นผู้สาวระบานไผนั้นบ่สนหนีบ่พ้นความเก่าความหลังย้อนความหวังกับนางบ่สร้างในใจอาย ปันใจไปให้ใครเขาครอง ปล่อยให้ทุ่งทองมามองเป็นทุ่งแล้ง ถึงยามดอกจานสีแดง ใจแสลงแรงทรมาน คอยวันหลายปีผลผ่าน คอยวันละหลายปีผลผ่าน ดอกจานบานแล้วกะล้น